สวัสดีครับพี่ปอ
อ้าวปันเอาดูดีแล้วนี่เป็นไงมั่งพักผ่อนเพียงพอใช่ไหม
ดีขึ้นครับพี่ปอต้องเปลี่ยนให้กินแบบผักที่หลากหลายที่พี่ปอพูดนั่นแหละ
อืม
งานได้อะไรมากขึ้นร่างกายก็ฟื้นตัวเร็ว
อ่า
แต่ทีนี้เนี่ยระหว่างที่เปลี่ยนการกินก็มานั่งสังเกตว่าเฮ้ย เราก็ลดน้ำตาลได้เนาะมันก็น่าจะช่วยให้ลดน้ำหนักได้แต่ทีนี้เนี่ยพอมาดูว่าน้ำตาลที่ลดเนี่ยเห็นมันมีน้ำตาลทรายแดงบ้างน้ำตาลทรายขาวบ้างที่ผมอ่านในฉลากบ้าง คือสงสัยนะว่าความแตกต่างของมันทั้งเรื่องของคุณประโยชน์แล้วก็ แคลอรี่เนี่ยมันมีมากน้อยหรือมันแตกต่างกันมากหรือเปล่าครับ
อันนี้พูดเนี่ยนะต้องพูดถึงของแท้ของเทียมก่อนนะ ถ้าน้ำตาลทรายขาวจริงกับน้ำตาลทรายแดงจริงต้องยอมรับว่าน้ำตาลทรายแดงดีกว่าน้ำตาลทรายขาวเพราะไม่มีสารฟอกขาวเนาะ แล้วก็อาจจะมีกากใยมากกว่าจี๊ดนึงนะคะแต่ทุกวันนี้ถ้าเราไปดูในท้องตลาดเนี่ย พี่บอกเลยนะแม้กระทั่งตัวพี่พี่ก็ไม่แน่ใจว่าพอเป็นน้ำตาลทรายแดงเนี่ยมันเป็นน้ำตาลใส่สีให้มันเป็นสีแดงหรือว่าเป็นน้ำตาลไม่ฟอกเพราะฉะนั้นก็ระวังนิดนึงละกันนะปันแต่ถ้าปันอยากกินน้ำตาลทรายแดงจริงๆพี่ว่า ในกรณีที่ยังต้องการน้ำตาลอยู่นะกินพวก น้ำตาลปี๊บอะที่เขาชอบมาโฆษณาน้ำตาลดอกมะพร้าวอะไรน้ำตาลอ้อยที่ไม่สกัดอย่างนั้นไม่ดีกว่าหรอ
อ๋อ
อ๋อแต่ว่าถ้าอยากจะลดน้ำหนักของจริงนะไปดูพวกคีโตมันกินกันน่ะอีพวกน้ำตาลไม่อ้วนน่ะมีเยอะแยะมากมายซึ่งวันหลังเนี่ยถ้าสนใจน่ะมาคุยกันเรื่องนี้ยาว สรุปนะ น้ำตาลกินให้น้อยลงหน่อย นะจะขาวหรือจะ น้ำตาลทรายอะไรนะน้ำตาลทรายแดงใช่ไหม ต้องไม่มากเกินไปนะคะเอาแต่พอดีแล้วก็ถ้าชีวิตขาดความหวานนะหาความหวานในผลไม้ในผักดีกว่าอย่างน้อยก็ได้เอนไซม์ได้ใยอาหารด้วยค่ะ
อ๋อโอเคได้ครับพี่ปอเดี๋ยวผมจะลองไปปรับดูแล้วกันว่ายังไงเนาะ
โอเค ดูแลสุขภาพนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่ปอ